ถึงห้าโมงสิบห้านะตรงนี้สำหรับทางการแข่งขันในรอบแรกของเรา
ถือว่าดี อย่างนี้เนี่ยน่าจะมาทำงานสายการบิน บินไม่เคยขาดสายเลยนะฮะ
เอา แหมเรียกว่ารันเวย์นี่ แทบจะไม่ได้บำรุงกันเลยนะฮะ
เขาเรียกว่า Operation หรือว่า
ฟุตหมดแล้ว
Call Center เนี่ยไม่ต้องเรียกเลย คุณนี่คุณนี่ขึ้นเครื่องบินนะ
ครับผม
ทุกคนนี่พร้อมอยู่แล้ว หกสิบสี่ คน
<laughs> กัปตันเขาดี
กัปตันก็ดี
ลำนี้นะฮะ
น่าจะเป็นผู้หญิงอะไรกัปตันนะฮะ เพราะว่า พับจี นี่มีแต่ผู้ชาย น่าจะชอบผู้หญิงกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันผู้หญิงได้เหรอ นะฮะเอาแล้วมาดูการแข่งขันตรงนี้นะฮะแหมต้องเรื่องก็พอเปล่าๆผมขอนะครับ พี เอส สาม ที่ครับในส่ง เอ แพ็ค ครับมาดูกันนะสับวันสุดท้ายตัดสินลุ้นแชมป์มาตอนนี้ สิบสี่ คะแนนครับของ แอล จี ดี วาย ตามบุรีรัมย์จากประเทศไทยของเราอยู่ครับ
ทีละเกมทีละเกมนะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนและ ลายเครื่องบิน แหมดูเหมือนเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นหนักตรงโซนขวาซะส่วนใหญ่นะสำหรับ Purple Mood และ Fury ครับในลอสเลโอเนสนะสำหรับในเขาเรียกว่าในแผนที่มิรามาเมื่อวานนะครับแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนกันและบุรีรัมย์เอวาซาฮาครูซเดวาเล่ครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้และลงมาตื่นเต้นมานิดนึงนะตรงนี้ไม่มีรถนะคอแท็กซี่
แหมดีแล้วฮะลายเครื่องบินเนี้ยอย่าออกที่เดิมนะครับผมจะได้ดูมิติ มีมากขึ้นนั่นเองอะในการเริ่มต้นในแต่ละรอบเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไปบีบบังคับในการเลือก position ในจุดแรกกันพอสมควรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมานะท่านผู้ชมครับผมเป็นไซมอนทีนะไฮท่าเกมมิ่งครับวงขวาบน อีสปอร์ตครับ Purple Mood
บุรีรัมย์เราก็อยู่นะเกือบจะ
ไฮด้าเกมมิ่ง
เออจัดว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้มีสามทีมหลักๆหน่อๆเลยครับบุรีรัมย์ไฮด้าเกมมิ่งแล้วโปรโมมูลนั่นเองครับเมื่อกี้มีน้องๆฮะ แอล จี ดี วาย ครับส่ง พ่อหนุ่มนิกกี้นะฮะลงมาแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ย มาในวันสุดท้ายด้วยเอาแล้วไงนะฮะตรงนี้ นิกกี้นะฮะท่านผู้ชมครับเอาได้มี stat ขึ้นมาดูกันก่อน Average Point ครับ แปดจุดแปด และ Average Kill เป็น ห้า ครับผมสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อีสปอร์ตครับ
ถูกต้องครับใครที่เข้ารับชมนะฮะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับนี่คือการแข่งขันในการ พี ซี เอส สาม เอ แพ็ค วันสุดท้ายตัดสินแชมป์สี่รอบโดดและใครที่เข้ารับชมอยู่ช่องทางไหนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกช่องทางนะฮะจะได้รับชมมาพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook Fanpage Player No Battleground YouTube พับ จี Thai Official Twitch เอฟ เอ แลนด์แล้วลง พับ จี Thai Official ด้วยจะมีเซอร์ไพรส์ก่อนจะเริ่มเกมสุดท้ายด้วย
อ่า
เป็นคลิปวิดีโอนะฮะอย่าลืมรอติดตามกัน
ก่อนที่จะเริ่มเกมสุดท้ายนะฮะก็ฝากติดตามไปด้วยเราจะมีขึ้นคลิปวิดีโอที่เป็นเซอร์ไพรส์มาเลยนะครับ
ใช่ครับผมสำหรับในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะฮะรอติดตามให้ดีแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม
อ่า
Watch Party กันด้วยกับกิจกรรมนะเฮฮามากมายสนุกนะฮะเมื่อวานนี้เขาจบกันเห็นเขาเมื่อกี้พี่วูเขายิงอะไรยิงกระป๋องหนึ่งชิงโดนกระป๋องหนึ่งนะฮะ
ยิงกระป๋องนะ
ใช่ฮะเขาก็โชว์ว่าเขาแบบว่าของจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะฮะ เขาของจริง
ครับผม
ของจริงยิงกระป๋องนะฮะตรงนี้
ยิงนัดเดียวโดนสองกระป๋องเลยอะ
ถามจริง
แบบวางข้างกัน
ยิงชิ่งนะฮะตรงนี้
แหมพี่วูถนัดอยู่แล้วเขาสายควบไง
สายควบด้วย
ครับผมควบสอง
<laughs>
ในชีวิตจริงเนี่ยกิน
นี่
Energy Drink สองกระป๋อง
อ๋อสองกระป๋องสองกระป๋องนะฮะก่อนที่จะเริ่มงานนะฮะนี่ครับมาขึ้นมา
ครับผม
Q Proportion ครับดูเหมือนวันนี้เนี่ย แอล จี ดี วาย แกส่งในเรื่องของนิกกี้มาแล้วนิกกี้มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง วันนี้เอามาเอาเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะฮะสำหรับนิกกี้วันสุดท้าย
<laughs> นิกกี้บอกเดี๋ยวผมจะทำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสี่เกมนี้นะฮะ
โอ้แต่ก็งงเหมือนกันว่าเขาหายไปไหนมาเหมือนกันนะสำหรับนิกกี้ครับเพราะว่าวันที่เขาไม่อยู่เนี่ยไม่ได้แชมป์เลย
วันที่เขาไม่อยู่นะ แหมบทบทประโยคสั้นๆตรงนี้แต่ว่าค่อนข้างมีความหมาย
จริง
มีความหมาย แอล จี ดี วาย มากๆ
ถูกนะฮะ
เพราะว่าสองวันที่สามวันที่ผ่านมานี่คือแบบ ไม่มีก็เหมือนตายนะตรงนี้
นิ่งอ่ะ <laughs> นิ่งอ่ะไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะสำหรับ แอล จี ดี วาย นะฮะ
ครับผม
เอาแล้วมี damage มานะฮะ damage ก็บุรีรัมย์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมาแชร์แชร์กันซะเป็นส่วนใหญ่ครับหนักๆไปอยู่ที่ลองเคเลยฮะสำหรับ Division X ครับเมื่อสักครู่นี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วตัดมาที่เลวิสไปเจอเนลทีครับแม่ Division X นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังพอมีลุ้นเหมือนกันนะสำหรับ Division X Gaming ครับคะแนนเนี่ยไล่ตามมาอยู่
ผมละแหมเมื่อวานเนี่ยลุ้นยันเกมสุดท้ายครับ Division X โชคดีไปที่พี่แกขับรถมาหม่งนะนะฮะ ตอนเข้าวงแล้วเข้าไม่ได้นั่นเองครับในอีลาเกลถือว่าผมเลวิส ดี วาย แอล จี ดี วาย ลองเคครับ ไหลลงล่างมาก่อนก็เนลทีตรงนี้บ้านน่าจะหันซ้ายเข้ามานะ หรือเปล่า โอ้ คนเดียวหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ลองเคเหมือนจะไปแล้วครับ น่าจะยังไม่ใช่บ้านตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของ Division X
เอาละฮะเนลที <coughs> มันก็อยู่ในช่วงที่ฟางมันอยู่นะครับเพราะพวกเขาน่าจะอยู่ในวงอยู่แล้วครับวงมันออกมาเมื่อสักครู่นี้ทางด้านขวาบนฮะ
ถูกต้องนะแล้ว prediction ของเรานะครับในช่วงของรอบแรกนี้นะฮะ phase แรกนะครับสำหรับพี่ อาร์ คิว ล้อเป็นเซอร์เบอร์รัสนะฮะหมาป่าจิ้งจอกของเราเนี่ยจากเวียดนามบุรีรัมย์ของพี่วูครับผมเนี่ย Division X นะฮะเชียร์มวยรองกันไปก่อนนะฮะสำหรับเกมที่สามอยากให้หัวตะลักสนุกสนุกนะฮะตามด้วยคุณโจ๊กครับบุรีรัมย์อีกแล้วคุณโจ๊กคุณโจ๊กอยากได้แชมป์สุดๆเลยใช่ไหม
ธรรมดาครับผม
ครับผม
ผมเป็นคนที่เชียร์บุรีรัมย์อยู่แล้ว
แม่แต่พี่วูเนี่ยถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ได้แล้วทีนะบุรีรัมย์
<coughs> ถูกแค่หนึ่งฮะตรงนี้ฮะท่านผู้ชมนะฮะ โซฟิยาครับพีพีไฟใส่เอ็ดดี้โอ้ยมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ขี่กันมาแต่ว่าเอ็ดดี้
เฮ้ยคู่ปรับเก่าคู่ปรับเก่าครับเมื่อวานเลยที่เขาขับมาจอดตรงหน้าแล้วยิงแล้วก็ลงมากดใส่ครับโซฟิยาแล้วรอบนี้เลอเฟอร์ฮอที่ขับมอเตอร์ไซค์ปาดมา
รอบนี้เก่งเฉยเลยนะฮะสำหรับ Battle Arena Elite นะเมื่อวานนี่คือโดน Divided Charge ให้ไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอ็ดดี้ไปแล้วฮะหนึ่งคนครับผม
โอ้โหเผลอๆแป๊บๆเมื่อกี้นะฮะภาพตัดไปอีกทีกับเอ็ดดี้ฮะไปแล้วครับท่านผู้ชมมาเกมแรกฮะ top kill ของเราฮะ
โอ้โหโดนไปแบบนี้นะฮะสำหรับเอ็ดดี้ครับสามคนที่เหลือก็ต้อง reset กันใหม่นะครับแล้วมาดูในเรื่อง predict ของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์กันบ้างครับพี่วอร์พินรุครับแหมบุรีรัมย์หมดเลยหัวเห็ดก็บุรีรัมย์พี่ว่าพี่บัสบุรีรัมย์และนิววี่ก็บุรีรัมย์ฮะ
แหม่โหมดอย่างเกิดบุรีรัมย์กันตรงนี้นะฮะ
แหมเมื่อกี้นี่คือส่งพลังโหวตกันเยอะกันไปหน่อยนะเอ็ดดี้รับไม่ทันเลยนะฮะเมื่อกี้
ไอ้นี่บอกไม่ต้องโหวตกันเยอะนะฮะโหวตน้อยๆแต่ว่าขอแบบว่า น้อยๆนะฮะแต่ว่ามั่นคงนิดนึงนะพอมาเยอะผมเตรียมตัวไปโอ้โหนี่มา
นี่ไงตัดมาฝั่งนี้เขาให้พลังมาอีกสามนะฮะท่านผู้ชมฮะ
แม่ แอล จี ดี วาย ฮะกับคุณโยชิมิบุรีนะยังอยู่นะ
ธรรมดา
มันต้องได้สักแต้มนะจริง
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น player คนที่ห้าอยู่แล้วถ้าลงไปเล่นหน้าเนี่ยลงไปแล้วนะฮะสำหรับโยชิบิบุรีครับ แล้วก็บีธนวัฒน์ยังคงเป็นบุรีรัมย์ดักแมนบุรีรัมย์นะครับและแจงรอบก็บุรีรัมย์ฮะ
ตอนนี้เราว่าพี่แว่นของเราก็ยังเป็นอันดับที่หนึ่งนะในการ prediction ครับ
นี่ไง เอาไปหนึ่งครับผมท่านผู้ชมระเบิดรถตุ้มตุ้มนี่ไงเรียบร้อย เอ็กซ์ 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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้านะฮะน็อกเจนไปแล้วครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยพยายามจะดึงหลังเอาไว้ครับผมลงมานิกกี้จังหวะนี้จะช่วยเพื่อนยังไงล่ะครับแล้วมีจุนอยู่ข้างหน้า แอล จี ดี วาย นิกกี้อยู่อีกฟากฝั่งนู่นเลยครับแล้วฟอร์ดฟิเจอร์เดินไล่ๆมาพยายามจะบี้พยายามจะบี position ของ แอล จี ดี วาย และระเบิดสอดมาตรงนี้ไขว้กันมาสองลูกเอซากรก็ส่งเจนออกเกมไปก่อนแล้วก็ดอเดียตรงนี้จุนได้คือมันหนึ่งด้วยเอซากรยิงสวนมานิกกี้ยิงตัดข้ามไปฝั่งเป็นมินิคอใส่เอซากรไอดีน็อกเหมือนกันครับผม
เอาเลยฮะก็ต้องช่วยกันก่อนครับพอพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ได้เปรียบนะสำหรับฟอร์มเดอะฟิวเจอร์ครับเนี่ยมันเป็นมุมปิดหมดเลยครับเลนิกกี้เป็นคนค้ำอยู่ไกลๆ
นี่ โอเคฮะเราเสียหนึ่งนะสังเวยไว้แต่เขาเสียสองครับตรงนี้
ครับผมแล้วเขาน่าจะชุบจุนไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผมเรียกว่าน่าจะจุนเลยฮะตรงนี้ฮะเละเป็นจุนแล้วโลนอนมาอีวีแพทริกตรงนี้ไปคิดว่าเขามาช่วยซับไปแล้วเนลทีขับรถชนกันเองเฉยเลยก็เป็นลองเคไปเป็นชนเพื่อนแล้วบิกกี้ก็เก็บซ้ำจุนป่ายไฮด้าเกมมิ่งฮะน่าจะอยู่ในละแวกใกล้ๆนี้ด้วยนั่นเองฮะ
มา steal kill ไปนะฮะเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วตัดมาที่คิมศิวะก่อน
เฮ้ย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 
คิมศิวะแหมยังได้อยู่นะฮะอุ้ยแต่ว่าลำบากมากคิมศิวะเจ็ดสิบสอง
คิม
damage เข้าหัวไปแล้วแล้ววนครับ วนไปก่อนดีกว่าแบบนี้คิมศิวะเจ็บหนักฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหเล่นท่ายากไปเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอเมื่อกี้พอหมุนมาเหนื่อยแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหแล้วดูฮะยังไงจะไปถึงหรือเปล่านะฮะและโคเน็กซี่ครับไปโดนจุยซี่ยิงมาด้วยฮะใกล้ๆครับโซฟิยาโคเน็กซี่ระวังนะฮะแบบนี้ครับ โอ้ต้องระวังนะฮะโซฟิยาแกเดี๋ยวแกจะเดินงัดสุดขึ้นมาอยู่ตรงด้านหลังนะครับ
โอ้โห ทำไมแกดูกระจายกระจายเหลือเกินนะเวอร์ชันของ บี ไอ อี ครับแล้วก็ตามมาด้วยบุรีรัมย์เหมือนแกพยายามจะสอดแนวสอดส่องตามมาอยู่เลยเนี่ย
เอ้ยแล้วเขา เอ้ยแล้วหลังตรงนี้ยังไงฮะโซฟิยาแกเดินมาแล้วนี่ไงโซฟิยาแกเดินมาฮะโคเน็กซี่
มุด มุดมุดกดหัวกดลงหน่อยด้านหน้ารถต่ำมาตรงนี้แล้วจะหนีกระสุนพ้นไม่พ้นครับผมโซวิยาต้องยิงไม่น็อกกับโคดซี่ได้รอดไป
โอ้โหแล้วโคเน็กซี่ก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะครับไปรวมกับก๊อตแมวนะฮะตอนนี้ครับแหม เปิดทรงมาวันนี้เนี่ยเสียวๆแปลกๆเหมือนกันนะบุรีรัมย์ฮะ
นั่นน่ะสิดูเหมือนว่าทำอะไรก็ดู ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะเหมือนจะเลือกไปอย่างนั้นก็ดูไม่ใช่จะมาตรงนี้จะรอตรงนี้ก็ดูโดนดักแบบมาแบบ
โอ้โห
เออเหมือนไม่คิดว่าจะไปลายทับหรือว่าลายมันดูไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
แต่ว่าก็นั่นแหละครับผมมันถือว่าเป็นประสบการณ์เลยนะฮะอาจจะมีในเรื่องของความกดดันเข้ามาด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่อันดับที่หนึ่งอะ ทุกคนต้องจับจ้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับตอนนี้แล้ววงกำลังจะอัปเดตมานะฮะก็ต้องลุ้นนะฮะพวกเขานี่คือคลายความกดดันให้ได้ไวที่สุดนะฮะกลับมาเป็นเหมือนเมื่อวานก็ยังดีนะครับผมสำหรับบุรีรัมย์นะฮะ
ลองดูสภาพอากาศตรงนี้ไม่รู้ว่า จี ดี วาย เป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วซ้ายของ แอล จี ดี วาย ตรงนั้นด้านหลังไม่ว่าจะมีฟีล็อกเข้ามาฟีล็อกได้ไปอ้อมขึ้นบนเลยไอ้ด้านเกมก็ปล่อย หลวมๆเข้ามาตรงเคิร์ดเดเวเล่นั่นเองนะครับ แล้วตรงกลางได้บีบมาหา For the Future Magic ก็กำลังจะสอดเข้ามาในบ้านตรงนั้นเหมือนจะมีพื้นที่พวกเขาเพียงพอจะเล่นอยู่ว่าชาร์เปอร์พยายามจะรับรออยู่ฮะเดี๋ยวต้องดูครับ วี ดี อาร์ กำลังจะมุ่งเข้ามาแล้วกันทางด้านซ้ายวง
และดูเหมือนจะไป regroup กับโนด้าหรือเปล่านะฮะสำหรับบุรีรัมย์ก็ขยับเข้ามาแล้วฮะสำหรับโคเน็กซี่และก็อตแมวตั้งโซนกันมาใหม่ครับน่าจะไปอยู่หมู่บ้านของโนด้าแล้วฮะแบบนี้ฮะดูจากลายโคเน็กซี่ไปแล้วครับ
ใช่ครับเราต้องไวหน่อยฮะต้องไวหน่อยฮะเร่งเครื่องนิดนึง
เพราะว่าพอเหลือสามคนแล้วไม่ใช่สี่คนเนี่ยมันต้องรวมแล้วฮะแบบนี้มันแยกออกไปเป็น สองหนึ่ง ก็ไม่ได้ครับเพราะว่า สองหนึ่ง นี่คือลำบากเลย
ใช่ครับผมตอนนี้ก็แค่ดึงฮะค่าเข้ามา regroup position ได้ก็ดึงรอยาวๆเลยครับสำหรับ
เอ้ย
position ตรงนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะ
เอ้ยไปต่อเลยฮะโคเน็กซี่ครับ
อ้าว เหมือนแค่โอเคเหมือนแกจะจอดบ้านปลายหลังสุดท้ายเลยแม่
โนด้านี่คือมีขยับรถนะตอนแรกนึกว่าจะออกแล้วนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไง ง่ายๆเดี๋ยวเขาก็เดาได้กันหมายถึงเราเนี่ยเดาไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่คนเล่นคนอื่น
งงไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ครับ
โอ้โหแล้วโกลซี่แกมาเหมือนจอดรถหลอกไว้เฉยครับ
คือมาจอดตรงด้านหน้าของหมู่บ้านเมื่อกี้ไว้ครับสำหรับบุรีรัมย์นะฮะตัดมาที่ Division X ครับลองเคและเนลที
เออแกจอดรถเมื่อกี้น่าเป็นสูตรของโคดาซี่นะครับแต่ว่าต้องต้องมาในในสภาพแวดล้อมที่เมื่อกี้คือพร้อมพอสมควรนะเพราะว่าเพราะว่าถ้ามาแบบว่ามีคนมาอยู่แถวๆละแวกนั้นแล้วอาจจะโดนยิงฟรีและถอยกลับไม่ทันได้เหมือนกัน
เอาละแล้วฟิลลี่ครับดูเหมือนจะออกเกมแรงมาเหมือนกันนะฮะสำหรับในเกมนี้ครับได้ เอ เอ มาหนึ่ง kill นะ Angel Alliance ครับสำหรับฟิลลี่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคะแนนครับ อันนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตามทันเหมือนกันนะครับเพราะคะแนนพวกเขาก็สูสีสูสีกับ Division X เหมือนกันครับตอนนี้ คิคามุคาวกับ Insight ครับ
ฟิลลี่ครับขี้ข้าวมูข่าว
จะมาระเบิดพลังหรือเปล่านะเพราะฟิลลี่เมื่อวานก็เงียบไปเหมือนกันหายไปหมดเลยนะฮะสำหรับฟิลลี่ครับ โดนแซงอะไรขึ้นมาจาก
โอ้
Division X กันหมดเลยแล้วก็เซอร์บรัสเมื่อวานที่ได้ double แชมป์ไปตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบสี่คะแนนที่กลับเข้ามานะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวหายหน้าหายตาอุ้ยแล้วมาแล้วฮะน็อกแรกจากบุรีรัมย์ไปโคดาซี่เจ้าบีนครับมาแล้วฮะงัดสุดไปเข้าหัวบราซิลครับตรงนี้ออกเซอร์เบรัสมาแล้วบนบ้านโอ้โหอยู่กัน นี่ฮะห่างไกลเหลือเกินนะคนละหมู่บ้านคนละคนละเรียกว่าแทบจะคนละเขตกันเลยตรงนี้นะฮะไกลเหลือเกิน
แหมเราก็นึกว่ายิงลานโล่งถ้าลานโล่งเนี่ยน่าจะมีการซ้ำเก็บเป็นแต้มคิวมานะครับแต่ว่ามันเป็นการน็อกในบ้านนะเซอร์บรัสชุบเพื่อนได้สบายๆแน่นอนครับ
ใช่ครับโอ้โหเวลาฮะล่วงเลยมาตอนนี้ครับอีกหนึ่งนาทีครับท่านผู้ชมฮะวงที่สามนะจะปรากฏแล้วฟิลลี่ครับต้องค่อยๆขยับตัวมาแล้วดูดูแกทุลักทุเลเหลือเกินฮะ
แหมมิลาม่านี่คือขับรถยากยากเลยนะครับแบบนี้ฮะอินไซด์และคิคามูคาวครับ แหมหลุมเดี๋ยวมีหลุมเดี๋ยวมีเนินนะฮะแหมเยอะเลยทีเดียวครับ
จังยาเนี่ยตรงนี้น่าจะตกเป็นพื้นที่ของฟิลลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับอีกสองคนด้านหลังก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะตามมาเลยไหมฮะฟิลลี่ มีแค่อินไซด์ไอเกียงมูคาวครับที่เข้ามาไว้ก่อนครับ เอาละอีกสามสิบวิครับนับถอยหลังพร้อมๆกันนะวงที่สามนี้น่าจะ ปรากฏให้เห็นนิมิตหลายๆอย่างนะฮะในเกมแรกของวันนี้ครับเพราะว่าดูเหมือนทิศทางน่าจะชัดเจนมากขึ้นครับว่าวงจะไปจบตรงไหนนะ
ตามมาที่ Angel Alliance ครับ แหมเมื่อวานก็ double แชมป์ไปเหมือนกันนะฮะสำหรับฟิลิปปินส์มานี่คือมาสองเกมเลยนะ เอาละฮะรอดูวงอัปเดตครับจะอยู่กับบุรีรัมย์หรือเปล่า ถ้าอยู่กับบุรีรัมย์นะฮะยาวๆแน่นอนนะสำหรับสามคนที่เหลือของบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะวงอัปเดตมาอยู่ไหมอยู่ครับผมสามแยกสี่แยกทางด้านซ้ายมือของเซอร์โบรัสครับท่านผู้ชมครับ
อ่าผมว่าสี่แยกตรงนี้แหละฮะน่าจะเป็น ประเด็นเลยนะครับในรอบแรกวันนี้หรือเปล่าอย่ามารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าถ้าจบตรงเมจิกกับฟอร์ฟิวเจอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าแอ่งตรงกลางนั้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าจบตรงบ้านของเซอร์ไบรส์สปอร์ตตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าจะบีบซ้ายลงมาเยอะมากนะไม่รู้ภาษีจะเป็นไปได้หรือเปล่า
โอ้แต่เซอร์โบรัสตอนนี้นี่โอ้ยยี่สิบสอง
น่าจะยากนิดนึง
damage มานะฮะแล้วมิกกี้ไปน็อกใส่เฟอร์กัสครับดิวิชั่น X Gaming โดนน็อกไปหนึ่งคนครับ โอ้โหแล้วจอดรถกันมาแบบนี้ยังหมุนกันอยู่เลยแล้วเฟอร์กัสโดนซ้ำจากมิกกี้ไปแล้วสองแต้มนะฮะไฮด้าเกมมิ่ง
เฮ้ย แกดูมาดีเหลือเกินฮะวันนี้ครับไฮด้าฮะ ดูเนิบเนิบฮะเนิบเนิบฮะต้นเกมก็สิบสามนาทีครับสำหรับเกมแรกวันนี้เนิบเนิบแต่ได้ใจความเหมือนกันฮะมีคนที่ต้องบอกว่าแอบโดนต่อโดนตัดไปพอสมควรเหมือนกันนะครับหายไปสี่ หายไปห้าคนนะครับสำหรับในช่วงสิบสามนาทีนี้แต่ว่าสถานการณ์ดูแบบนิ่งมากเลยนะ
ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะฮะตอนนี้ครับแต่ว่า
เออ
แหมก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้หลายๆทีมก็กดดันกันพอสมควรครับและบรินครับทีมเฟร็อก
อ่าและด้านหน้าครับดิวิชั่นเองยังดูลังเลอยู่เลยครับ position ของพวกเขาดูไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ตัดภาพมาที่เบอร์มูดแล้วด้านล่างลิโซวิยาครับอยู่ดีก็มุดขึ้นมาจากด้านล่างแล้วหันกลับไปเห็นแองเจลีแอนเหมือนจะขยับตัวบอสเซนจะหนีกระสุนจากด้านหลังที่ยิงเคาะข้ามมาครับ
โอ้โหแต่ลอสซันตอสดูเหมือนจะเจอนะฮะลอสซันตอสกับโซฟิยาครับและบอสเซนวนจอดก่อนไหมฮะบอสเซนจอดก่อนครับแล้วขึ้นมาวัดเหลี่ยมวัดมุมกับ Angel Alliance ก่อน
ใช่ครับแล้วเดือนนี้ฮะเหมือนจะมีจังหวะให้ได้เล่นกันครับบอสเซน บอสเซนถืออยู่เป็นแบเรลและด้านหลังโอ้ยบอสเซนคูณสองตรงนี้เอาเรื่องเหมือนกันก็หันไปสะบัดมาโดนไปนัดหนึ่งก็ต้องขยับตัวถอยลงมาเลยครับสำหรับ บี เอ อี โซฟิยาหกหก
เอายังไงครับด้านหน้าตรงนั้นก็พยายามจะเข้าไปงัดโซฟิยากันอยู่นะฮะต้องงัดให้น็อกนะฮะแบบนี้ถ้าจะไปแล้วครับสำหรับ Purple Mood ครับไม่งั้นเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันฝั่งตรงข้ามนะฮะจุยซี่แกค้ำอยู่ไกลๆให้กับโซฟิยาครับแหม Purple Mood แกเลยเดินข้ามออกไปยิงโซฟิยาไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับแม่มีหันมาสังเกตด้านหลังเหมือนกันครับบอสเซนก็น่าจะมีแจ้งเพื่อนแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่บีอีแกถอยครับพวกเขาก็ไม่เลือกที่จะงัดสุดแล้วไปต่อเข้าวงก่อนตัวนี้โปรมูด้านขวามาแบบว่าว่างๆโล่งๆแต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับต้องดูว่าบีอีจะขึ้นมุดตามมาจากด้านหลังหรือเปล่าแบบนี้ ไปแล้วโอ้โหมันไม่มีบ้านเลยนะโปรมูสปอร์ต
ใช่ครับ
ดูจาก minimap ทางด้านขวานะผู้ชมฮะ
ดูจากเนินแล้วเนี่ยต้องเล่นเนินอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ฮะสำหรับบอสเซนครับ โหแล้วบอสเซนจอดหลังวงเลยครับ เอาละฮะดิวิชั่น X ครับเสียเฟอร์กัสไปแล้วครับโอ้โหและนี่ยังไม่ได้เข้าวงนะฮะสำหรับในพื้นที่ของ ไอ คิว ห้าร้อย และรวมไปถึงแนนด้วยครับที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขา Angel Alliance ครับแล้วแมดด็อกตรงนี้ drift มาเลยนะฮะสำหรับแมดด็อกหมุนเข้ามาจะเข้าวงลายเดียวกับทางฝั่ง Purple Mood ครับและแบบนี้จะโดนรับแน่นอนเพราะเขาลงไปตรงถนนด้านล่างไม่ได้นะฮะ
ถูกต้องฮะ
เพื่อจะจอดก่อนครับแล้วตัดมาที่เลวิส เลวิทเห็นใครครับทีมเฟหลอกมาแล้วน็อกไปจนได้เอ้าแล้วเป็นรถชนตัว้เองครับเลนฮะ
โอ เขายิงไม่น็อกนี่ตัวเองก็น็อกให้เลยครับผมโอ้โหแล้ววงบีบไปตรงเมจิกอีสปอร์ตจริงๆด้วยนะท่านผู้ชมเมื่อข่าวลูกนั้นแล้วมาดีบ้านที่ติดขวาล่างขอบตรงนี้ของบุรีรัมย์ออกไปฮะ
โอ้โหเล่นยากจัดๆเลยครับแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไง แอล จี ดี วาย ครับจะเห็นหรือเปล่าบ้านซ้ายบนถ้าเขาเช็คดีๆตรงนั้นมันไม่มีคนอยู่นะ แอล จี ดี วาย ครับ เอาละฮะอินไซด์ครับหลายๆทีมต้องเคลื่อนตัวเลยฮะวงที่สี่แทบจะไม่มีพื้นที่เล่นเลยครับเพราะว่าซ้ายมือข้างๆชาร์เปอร์มันเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยครับ
ใช่ครับโอ้อาจจะต้องรีบขึ้นมาบน high ground ที่เดียวฟอร์ฟิวเจอร์หรือเปล่านะครับแล้วดูบุรีรัมย์มันจะตัดสินใจ อย่างไรและเมื่อไหร่ด้วยเพราะเวลาก็ไม่คอยท่าเท่าไหร่ยี่สิบวินาทีตอนนี้สำหรับวงที่สี่ที่จะเริ่มบีบแล้วฟิลลี่ครับมองกว่าไปด้านหน้าในโกดังครับมีอยู่แบบว่าเต็มพื้นที่เหมือนกันครับทางฝั่งของฟิลลี่ แล้วซ้ายยูนิคอร์นครับไซเบอร์ดานังตอนนี้อ้อมมาอ้อมแบบจัดๆแล้วไปดูฮะฉีกซ้ายขึ้นมาชาร์เปอร์ยิงไล่อยู่ใส่ทัวร์แล้วด้านหลังตามมาหนึ่งคนครับแม่กำลังขับรถตามไปครับสำหรับทางฝั่งของยูนิคอร์น
แหมยิงยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะทีมศิวะครับแหมระยะทางมันไกลระยะทางมันไกลแต่ว่าเขาลดสะบัดมาทีนึงยังไงมาเป็นเนินต่ำไปต่อครับผมแล้วตัดมาที่ตรงนี้ปู่ชิวปู่ชิวต้องยิงมาแล้วตกใจสับกล้องมาตรงนี้นึกว่าปู่ชิวโดนน็อกนะฮะเมื่อกี้
แม่หารู้ไหมมีเพื่อน standby รอรับอยู่ไปเบลบอร์ดช่วยนะครับแล้วของเขาก็ตายตรงนี้เข้ามาทิมใส่ทางฝั่งเดเทแล้วแมดด็อกจะยิงตัดน็อกมาจากลองเคแล้วจะซ้ำให้ตรงนี้ลองเคครับตัดคิวคืนไอแอนเข้าไม่ได้ฮะแองเจิลลีแอนครับขออภัยฮะโอ้ด้านขวากลายว่าที่การที่เขาไปอ้อมมาตรงนี้กลายเป็นโดนวงรับจบไปแล้วลองเคกับคิวห้าร้อยโคยละหนึ่งน่าจะเป็นสามคิวแล้วที่วิชั่นเอ็กได้ไปครับ
โอ้ยแล้วโล่งโล่งแบบนี้ร็อกกี้จิมและขึ้นมาสูงเกินไปครับแม่เห็นตัวด้านหน้าแต่ว่าไม่ได้เห็นตัวใกล้ๆอย่างแรบบิทครับเป็นน็อกใส่ร็อกกี้จิมมาเออและเขากำระเบิดมาแล้วฮะสำหรับแรบบิทครับบอสเซนบอสเซนก็ปาแฟดดักไว้ก่อนครับแล้วบอสเซนต้องค้ำให้กับเพื่อนนะครับแบบนี้แล้วซ้ายมือมีคนอ้อมมาบอสเซนบอสเซนแล้วเขาจอดครับท่านผู้ชมครับและยิงมาบอสเซนต้องยิงให้น็อกและขาดแค่นัดเดียวโซฟิยามาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เราดูครับ
บีเอ
โอ้
อี ครับ
มุดมุดมุดสุดมุดสุดบอสเซนวิ่งวิ่งให้ไวตรงนี้โอ้โหซอยยับยับแล้วแหม่ลงไม่สุดครับผม บี เอ อี ฮะเหมือนจะยิงมาเจกด้านนึงแล้วไฮด้าเกมมิ่งอยู่ดีใจมันก็มาฮะเดินฮึดขึ้นมาเลยแล้วขึ้นมาจะเสยงัดใส่เปอร์เปอร์มูดแล้วจ้าโมเมนต์ตรงนี้โดนล้อมแล้วครับหน้าหลังจะไปทางไหนนี่มิกกี้ก็มายิงโดนช่วยจากทางฝั่งลองเคนั่นเองฮะทางฝั่งของดิวิชั่นเอ็กที่มายิงแล้วเปอร์มูดเหมือนจะรอดหรือเปล่าจัดโมเมนต์อยู่ในสโมกฮะ
โอ้สองคนแล้วนะฮะแบบนี้แล้วหมวกไม่มีเลยฮะ just moment ครับต้องไปแล้วพอไปถึงตรงนู้นก็เป็นก็อตแมวครับ headshot ลอสซานตอสน็อกไปครับท่านผู้ชมครับ
อืมข้ามมาอีกฝั่งก็ไม่พ้นนะตรงนี้เปิดมุมมาเต็มเต็มหน้าผาให้กับบุรีรัมย์เลยแล้วก็อตเบลได้คิวด้วยแล้วลองเคก็เก็บไซมอนทีจัดโมเมนต์ออกตามไปหนึ่งคน แล้วเหมือนจะจบสิบห้าไปแล้วครับเปอร์มุยสปอร์ตครับรอบแรก
โอ้โหและขาดชุดเดียวท่านผู้ชมฮะแม้จังหวะที่ บี เอ อี ขับรถผ่านด้านหน้าไปแล้วปีนออกมาจังหวะนี้โคแน็กซี่ครับไปน็อกใส่จุยซี่มาแล้วรถคันหลังพี่ไฟมาก๊อตแมวยังยิงต่อแต่ว่ายิงยากอยู่พอสมควรแล้วก๊อตแมวเปลี่ยนมาเป็นสโคปคูณสามแล้วรถเขาสะบัดมาจังหวะนี้กด
โอ้ย โอ
กดมาแล้วเข้าหัวไปด้วยครับแต่ว่าเป็นกิฟฟี่แดนเจอร์ไปซ้ำโซฟิยาออกจากเกมไปแล้วครับ
้ จิตใจทำด้วยอะไรกันวันหน้าแต่ปัญหาคือโดน For the Future มาซิลคิวหมดเลยครับว่าจุดที่ไฮด้าเกมที่แกขึ้นไปเป็นข่าวที่ผมบอกครับที่บุรีรัมย์ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นนะครับแต่เป็นไฮด้าขึ้นไปก่อนแล้วโดนยิงหลังมาแต่ว่า For the Future แกรอล้าจากด้านบนเพราะเป็นจุดพื้นที่ main ของเขาเลยนะครับตอนนี้และชีวิตนี้ก็ไปยิงน็อกใส่เบลมอดมาเมจิกเมื่อกี้ก็มีปะทะเหมือนกันนะครับผม
โอ้โหแล้วแบบนี้วงอัปเดตต่อไปบุรีรัมย์ต้องเดินแล้วฮะท่านผู้ชมครับแล้วเนลทีไปโดน From the Future น็อกไปแล้วยังยิงกดใส่มาอยู่นะฮะแล้ววงบีบอัปเดตไปทางด้านซ้ายมือครับบุรีรัมย์ต้องเดินแล้วฮะแบบนี้ครับ
โอ้แล้วเดินไกลเออแต่ผมว่าดีนะการที่ไม่ขึ้นไปแบบนั้นตัดสินใจอย่างที่ผมคิดว่าไฮด้าขึ้นไปก่อนหน้านั้นเนี่ยคือสุดท้ายก็ต้องลงอยู่ดีนะการขึ้นไปตอนลงอาจจะเสียเปรียบกว่าครับและ ยู ห้าร้อยโดนน็อกมาครับ For Future อีกแล้วที่รับด้านหลังขวาอยู่แต่เวลาต้องหาทางไปต่อครับด้านล่างตรงนี้แล้วตองเคก็ตัดภาพมาเป็นบินที่โดนน็อกมาและเป็นมิวตี้ที่ตามมาด้วยวาลักอีกหนึ่งคิวสองคิวโรเนลเมจิครับจบให้กับทีฟิล็อกจบสิบสี่ไปและเจนฟอร์สโดนน็อกจากแฟต
โอ้เอาแล้วฮะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับดูฮะชาร์เปอร์ชาร์เปอร์พยายามจะกดมาแต่ว่ามันไกลเหลือเกินนะฮะแม็กโซนัทครับคูณแปดแล้วมันมีเหลี่ยมหัวแค่นิดเดียวนะฮะมุมที่เปิดให้ยิงได้ครับ
ใช่ครับ
เคาะ
อุ้ย
เคาะนิดเดียวและสามสิบสี่
ต้องได้แล้วนะ
สามสิบสี่แล้วมีพาซูซูระเบิดไปเก็บดิวิชั่น
อุ้ย
X ออกจากเกมหมดเลย From the Future ครับผม
โอ้โหตู้มมาตรงนี้นะฮะผมบอกเลยว่าบ้านบึ้มนะฮะไปยกแผงเลยครับแล้วสุรบีตรงนี้ได้น็อกคีมาแล้วหนูนินโดนยิงสวนจากขาเมาครับ วี ดี อาร์ และสองน็อกจากทางฝั่ง วี ดี อาร์ เจ็ดฟอร์ยิงใส่แฟดไปอีกแล้วแม็กโซนัสพยายามมาช่วยอยู่เดเทแล้วสามน็อกสวนคืนไปเป็นเดเทช่วยกันโดยที่ปู่ชิวกับเบลมอนแล้วก็หนึ่งน็อกจากแม็กโซนัสแล้วก็เก็บเดเทเบลมอดตายแล้วสามน็อกของ วี ดี อาร์ ก็ยังไม่ได้การซ้ำแล้วเป็นน็อกแล้วครับแล้วตรงนี้โดนซ้ำมาเป็นแม็กโซนัสยิงเก็บเจนฟอร์แล้วคาเมาก็ตายอุ้ยแล้วฝัดก็มายิงไปหนึ่งสิบสองครับของ วี ที อาร์ จบออกเกมไปแล้วท่านผู้ชม
โอ้โหตามมาติดๆแต่ว่าก๊อตแมวตรงนี้ครับตัดสินใจออกมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับสามคนของบุรีรัมย์ครับเพราะวงฟ้ามันบีบมาแต่ว่า From the Future ยังไม่ออกและนิกกี้ครับรวมกับเลวิสตรงนี้เล็กๆตรงนี้สองคนยังเล่นได้ครับแต่ว่าเมจิกยังไงฮะ
เอาแล้ว
เมจิกจะดีเดินออกมารับหรือเปล่าตรงขอบวงด้านบนและนิกกี้แกเดินไดขึ้นมาด้านบนเลยครับ
มีคนเห็นแล้วครับ แอล จี ดี วาย ฮะ แล้วเขาหมายตาหมายปองเอาไว้ครับแล้วก๊อตแบลตรงนี้เห็นหลังแวมแวมเห็นหลังแวมแวมแต่หลังในหลังมีอีกหนึ่งทีฟอร์ฟิวเจอร์กันยังวิ่งกูกันลงมาเขาขับมาดักหน้าไว้บุรีรัมย์แล้วยิงใส่หลังที่ลากมาโดด้าขับรถชนเพื่อคนซี่น็อกกันท่านผู้ชม
โอ้โหแล้วลงมาตรงนี้ใกล้ๆปู่ชิวแกก็ขึ้นมาเฉยเลยครับแต่ว่าแม่ก๊อตแมวก็ยังทำได้ดีครับก๊อตแมวยังทำได้ดีมาแต่ว่าวนมาจังหวะนี้ไม่รอดแล้วครับสำหรับบุรีรัมย์ครับน่าจะจบอันดับเก้าไปเลยฮะตอนนี้
โอ้โหเหมือนจะไปชนกันอยู่ตรงนั้นแหละครับผมมีเดเทดด้วยแล้วฟอร์ฟิวเจอร์แกก็จังหวะเดินเดินไหลๆมาคือบุรีรัมย์เนี่ยหันไปยิงขวาครับแต่ว่าซ้ายข้างหน้ามันมีอีกไง
ใช่ฮะ โอ้มันจะมีเศษของปู่ชิวในเหลืออยู่ครับท่านผู้ชมครับแล้ว From the Future ได้พื้นที่ด้านบนหมดเลยแต่ว่าจังหวะนี้ชาร์เปอร์ก็งัดรัวๆเลยฮะตอนนี้เป็นน็อกใส่ซูบังแล้วก็เบสและเอสกอร์ไปโดยเอ็มยูมาน็อกไปครับและแดดบูฮะเป็นแต้มไหลตายให้กับซิกแซกไป
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็มีคิวนะฮะทางฝั่งของบุรีรัมย์นี่จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน่าจะบวกประมาณเนี่ยบวกสามนะ
ใช่ฮะ
สาม สามคะแนนนะครับสามคิว
เอาละและกิมสิวะครับแม่ไปได้แต้มจากเบสมาวงกำลังจะอัปเดตต่อนะฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้ต้องให้เขาออกไปไวๆเหมือนกัน แอล จี ดี วาย ไม่งั้นเขามีสิทธิ์ที่จะ steal kill แล้วก็ทำแต้มเพิ่มเข้ามาแล้วออกมาเป็นแบบนี้ครับไม่มีใครอยู่ในวงเลยครับ
อ่า แต่ปัญหาคือตรงนี้ แอล จี ดี วาย ครับจะติด จะติดอยู่กับตองเคแล้วตองเคแกเฝ้าเลยตรงนี้ครับไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นเพราะตองเคแกรู้อยู่แล้วครับก็เห็นก่อนหน้านี้แล้วมียิงโดนไปก่อนแล้วด้วยที่จะเดินมาแล้ววงไปแบบนี้จะต้องเดิน
โอ้ย
แอล จี ดี วาย จะหนีตองเคอย่างไรเพราะก็ทิ่มลงมาตรงกลางน่าจะโดนยูนิคอร์นรับอยู่แล้วกีมายิงตัดตรงนี้อินไซด์พอฟิวที่ตัดใจเข้ากลางวงครับทุกผู้ชมแล้วโดนดูฮันรวบเลยฮะสามร้อยสิบองศาแล้วยิงลุมเข้ามาแล้วดิกกี้ยามาซิลคิวเฮดช็อตเก็บทางฝั่งอินไซด์ไปอีกครับผมดูว่าได้คิวได้ไฮด้าดูได้สองเกียร์ฟิลลี่ครับแล้วฟอร์ฟิวเจอร์ตายไปหนึ่งเป็นคิวจากซูบังกับเซอร์เบรัสนั่นเองฮะ
โอ้ตัดสินใจจะเข้ากลางไปก็จริงแต่ว่ามันไม่พ้นครับผมท่านผู้ชมครับเอาอะไรฮะและตองเคตองเคต้องระวังด้านหลังมาและเอ็กซ์กอร์ไปโดนซิกแซกซ้ำออกจากเกมมาครับตองเคน่าจะได้ยินเสียงปืนนะฮะแบบนี้แล้วตองเค
เฮ้ยเขาไม่ไปสักทีฮะตองเคยังไงดีฮะตองเคตองเคสองกีสองใจแล้วสองกีสองใจแล้วแล้วดูฮะตกคนหลังเนี่ยมันช้ามันช้าแล้วตองเคบอกผมรออยู่ตรงนี้เพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะตองเคบอกเดี๋ยวผมจัดให้
และขึ้นมาไวขึ้นมาไวและเลวิสเลวิสขึ้นมาแล้วก็วิ่งลงไปต่อนะฮะตอนนี้ครับสำหรับ ดี วาย และเป็นทวน headshot เลวิสเข้าไปครับจบอันดับเจ็ดครับสำหรับ แอล จี ดี วาย ครับ
โอ้โหนี่ผมบอกแล้วว่า แอล จี ดี วาย ตรงนี้นะฮะไม่โอเคกับตองเคเท่าไหร่นะฮะแต่ตองบอกผมโอเค <laughs> คือเมื่อกี้คือถ้าจะทีมเข้าซ้ายเลยเขาโดนยูนิคอร์นไซเบอร์ดานังยิงแน่นอนแล้วเมื่อกี้ตองเคก็รอฝั่งนี้อยู่ก็เลยเดินไม่ได้ครับ
แล้วมีส่งคนเพื่อนไปชาร์จไปแล้วนะสำหรับอายุมาเป็นน็อกทูโรโบมาแล้วแอมยูมาได้แต่มาวาลักเอ้ยแล้วตรงนี้สุรบีโอ้โหไปชนเพื่อนเฉยเลยฮะสุรบี
เอา โอ้โหรถพี่แรงอ่ะน้องนะโทษทีโอ้แล้วสโมกในกองฟางปิดเอาไว้ก่อนทางด้านซ้ายไฮสกีด้านหน้าจะขึ้นมาไฟกันแล้วเป็นทัวร์ไปเก็บแล้วมีคนสุดท้ายไฮด้าเกมมิ่งโจดับหกแล้วกินซี่แดงเจอร์มันน็อกใส่ซูบังไฮสกิจะเปิดมุมทางด้านขวาตรงนี้ลางๆครับแม่แล้วแกย้อนไฮสกิยังไงเหมือนจะดึงเชงสักหน่อย
ใช่ครับก็ต้องรับให้ได้เหมือนกันไฮสกิไปน็อกใส่ For the Future ได้และตีน้อยเคาะอยู่ด้านหลังมาครับแต่ว่ามันมี smoke ปิดด้านหน้าอยู่และไฮสกิขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงไฮสกิแกเดินเป้าโนมอลมาเป็นกิฟซี่แดนเจอร์ไปน็อกไฮสกิได้ครับ
โอ้อย่าอย่าอย่าทับเพื่อนนะโซซี่โอ้โหแล้วรถเนี่ยผมบอกเลยนะไม่เหมาะกับสถานการณ์ท้ายเกมเหลือเกินนะฮะสำหรับคันนี้แต่เลือกไม่ได้ก็ต้องใช้ก่อนแล้วซูบาคาสกิตายไปอีกคนละหนึ่งแล้วฟอร์ฟิวเจอร์ก็โดนปิดไปจากตีน้อย พี พี ที ครับ
โอ้ยแล้วชาร์เปอร์กำลังจะมาครับท่านผู้ชมตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบคะแนนว่าชาร์เปอร์นะฮะ
เป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นยิงสักสี่ไหมชาร์เปอร์สิบบวกบวกสักสิบสามไปยังเหลือตอนนี้เมจิกสามสุรัตสองยูนิคอร์นเซเว่นนังสองนะ
โอ้โหแล้วพื้นที่กระจายสวยงามเลยฮะแบบนี้ฮะสำหรับชาร์เปอร์สี่คนสี่มุมไปหมดเลยนะฮะแบบนี้หาเหลี่ยมยิงกันไปแล้วเป็นโซลาซี่ไปน็อกใส่ซิกแซกมาครับและแยกกันมาแบบนี้เนี่ยพื้นที่มันสวยก็จริงแต่ว่าพอโดนน็อกแล้วมันไม่มีคนช่วยครับตอนนี้ชาร์เปอร์
นั่นน่ะสิแล้วเขายิงลงมาจากด้านบนเนี่ยคือ ดูฮะคือแทบจะสู้ยากเลยครับเพราะว่าอย่างที่โจ๊กบอกคนโดนน็อกก็มีปัญหาทันทีครับสำหรับชาร์เปอร์
โอ้โห และแม็กโซนัทดูเหมือนจะออกแม็กโซนัทดูเหมือนจะออกครับแล้วออกมาเพื่อนต้องยิงช่วยกดไว้นะฮะแล้วโซลอซี่ถ้าแม่นๆหน่อยตรงนี้จะน็อกได้อีกหนึ่งมาลงมาจังหวะนี้ละขาดและเท้าและเท้าเรียบร้อยโซลอซี่น็อกใส่แม็กโซนัทครับผม
หาเพื่อน โอ้โหน่องมันฉลับออกมาครับแล้วโซโลซี่แกก็ตาดีไปเห็นตรงนี้สองน็อกแบบว่าไม่คาดคิดกับชาร์เปอร์ฮะบอกเลยว่าหนักหน่วงหนักหน่วงแล้วขับที่มาชนกองฟาง smoke ต้องเติมก่อนแล้วจะชุบทีเดียวสองคนเลยครับคิมซีวะบอกว่าถ้าดึงแบกแขนละข้างทำได้ทำไปแล้ว
โอ้น้องชุบทีละคนนะฮะตรงนี้ชุบซิกแซกขึ้นมาก่อนแล้วตีน้อยไป
นะฮะ
headshot โซลอซี่แล้วรถไหลลงมาแล้วฮะโซลอซี่โอ้โหแล้วตีน้อยครับยังไงฮะน่าจะเห็นได้ยินเสียงของบาซิลที่อยู่ด้านบนครับ
ใช่ครับแล้วดูฮะเกตเหมือนจะโฟกัสล็อกตรงนี้เลยครับคือลงมาจากเหลี่ยมนี้ได้จะโดนเต็มๆแล้วบาเซลแต่ดูฮะโผล่ออกมาจังหวะนี้แอมยูมาครับแกรออยู่แล้วนั่นเองครับทางด้านซ้ายตรงนี้หันมาเปิดมุมยิงรับไว้แล้วยูนิคอร์นครับมีเฉียวเล่น smoke ทางด้านขวาออกไปและคีโดนยิงมาจากตองเคเป็นอีกหนึ่งน็อกจากทางฝั่งเมจิกนั่นเองครับ
เอาละฮะและตองเคมีขยับมานะฮะท่านผู้ชมตองเคมีขยับมาพอรู้ว่าเปิดน็อกได้แล้วตองเคยังไงครับมีจอดเอา airdrop ก่อนนะฮะตรงนี้เลย smoke ปิดด้านหน้าไปตองเคมีลูดไหมไม่น่าจะมีลูดมาแต่ว่าระเบิดลูกนี้ยังไงตองเคต้องเอาให้ดีครับและระเบิดยัดเข้าไปจังหวะนี้ในกองฟางโอ้โหแล้วมันโดนมาสี่สิบห้า
ขอ ขอ
damage แต่ว่าทวนแกไม่น็อกครับ
ขออีกสักลูกเป็นไฟก็ได้ตองเคโอ้โหเรียบร้อยเลยป้ายไปแล้วเหมือนจะหมดแล้วครับสำหรับระบงระเบิดแล้วก็ไฟของตองเคครับเหลือแค่สโมกอีกสองลูกนั่นเองฮะแต่เขาก็เฝ้ารอตรงนี้เพราะหลังตรงนี้บาซิลพยายามจะยิงไล่ไม่ออกอยู่อ้าวแล้วไปคิสิวะยิงตัดมาครับแล้วโดนไปก่อนสำหรับตองเคที่แยกมาอุตส่าห์จะมารออยู่คอนไซเบอร์ด่านดังแล้วเหมือนจะตายหรือเปล่าทวนก็เป็นคิวของตีน้อยไปก่อนจบที่สี่และสามครับตอนนี้สำเร็จเหลือคนเดียวแล้วฮะท่านผู้ชม
ขวาบนนะฮะสำหรับเซอร์เบรัสมาแต่ว่าชาร์เปอร์ตอนนี้กำลังจะมาเบียดแซงครับ น่าจะมีถึงแน่นอนและซูราบิกับแอมยูมาออกกันมาแบบนี้แล้วแม็กโซนัทเคาะบรรจงเข้ามาชาร์จเข้ามาที่กองฟางครับผมเอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับยูมาครับและซูราบิ
โอ้โหไปให้สุดไปให้สุดแล้วอยู่ที่กองฟางนะแล้วระเบิดเปิดมาตรงนี้เกือบจะถากออกมาทางด้านซ้ายอยู่มายังรอดอยู่แม่แรงไม่พอก็ระเบิดงานลูกมาตรงนี้ของชาร์เปอร์
วงอัปเดตมาต่อครับยังอยู่กับเมจิกและชาร์เปอร์ครับแต่ว่าบาซิลต้องขยับออกมาพื้นที่โล่งครับ
แม่ ไทยได้แชมป์แน่นอนนะเกมแรกครับผม
ใช่ครับผม
อยู่ที่ว่า
ออก
อู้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 ยแล้วก็ยิงมาเมื่อกี้จี้ครับเกือบจะเข้าหลังเหมือนกันอายุมาแกหลบเดินหน้าขึ้นไปเมื่อกี้เลยพ้นไปได้ทีสิวะตรงนี้ก็พลาดไป
โอ้แล้วตีน้อยนี่คือรอแล้วนะครับแบบนี้บาซิลยังไงก็ต้องลงมาครับเพื่อนฝั่งซ้ายเนี่ยรออยู่แล้วครับแล้วดูบาซิลบาซิลโดนยิงมาแล้วไม่ไหวแล้วครับแบบนี้แน่นอนแอมยูมา headshot บาซิลเข้าไปครับแม่รถมันไม่ได้เป็นบังเกอร์แล้วมันระเบิดกระเด็นออกไปแล้วฮะ
นี่ไงแกดื้อดึงอ่ะผลของการดื้อดึงฮะแล้วดูว่าตั้งป้อมกันแล้วฮะชาร์เปอร์จะรับสองคนเมจิสปอร์ตเหลือแค่แอมยูมากับทางฝั่งซูลาบีและพยายามจะยิงสวนอยู่ยิงสวนอยู่แล้วโดนมาเมื่อกี้ damage มีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเมจิตรงนี้บอกว่าผมก็ต้อง ทำเพื่อส่วนรวมนะฮะทำเพื่อเพื่อที่ตายออกไปก่อนสองคนนั่นเองฮะถึงแม้ว่าจะตัวน้อยกว่าต้องดูว่าสู้สุดใจครับ
โอ้แล้วโซโรบิยังไงก็ต้องออกแน่นอนครับ แต่ว่าก่อนออกขอเติมพลังก่อนนะฮะ ตรงนี้ Energy Drink และแอมยูมาแกมีระเบิดมาก็จริงครับ โอ้น็อกไม่ได้นะฮะสำหรับเมจิกถ้าน็อกปุ๊บผมว่าสี่คนนี้เดินเข้ามาชาร์จแน่นอนถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งน็อกเข้ามา แต่ว่าระเบิดมาถึงตรงนี้ถึงแค่ด้านหน้าครับแหมมาไม่ถึงแก๊งสามตรงนี้ของชาร์เปอร์ครับ
โอ้โห ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าจะมีวงแตกเหมือนกันนะถ้าโผล่แหลมออกมามาได้ยิงฟรีครับ
โอ้แล้ว smoke กลับไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะต้องกลับมารวมกันที่กองฟางตรงนี้ครับสำหรับแอมยูมานะฮะ
โอ้
ซ้ายมือสุรบิกำลังวิ่งมาและค้ำอยู่ตรงนี้แอมยูมาก็ต้องระวังครับถ้ายิงก็ต้องยิงฝั่งนู้นให้น็อกตัวเองเนี่ยห้ามน็อกนะฮะ
ใช่แต่ว่าต้องเปิดน็อกสักหนึ่งนะ
เอาละฮะแอมยูมาครับยังไงยี่สิบสี่โดนเข้าไปครับสำหรับสุรบิ smoke ยังมีอยู่ smoke ยังมีอยู่และคิมสิวะแกดักรอและค่อยๆแง้มออกมาแบบนี้ไม่ดีครับสำหรับสุรบิครับคิมสิวะน็อกสุรบิไปแล้วดูครับพอน็อกปุ๊บแกเดินแล้วฮะแกน็อกปุ๊บแกเดินแล้วฮะแบบนี้ระเบิดยัดโถมเข้าไประเบิดเลยหลังไปลูกหนึ่งขึ้นมาแล้วแอมยูมา โอ้มาหมดแล้วฮะแบบนี้สามสิบเอ็ด damage ก็โดนเข้าไปสำหรับแอมยูมาและระเบิดของแม็กซ์โซนัสปาไปอีกลูกหนึ่งแล้วเขาปีนขึ้นมามีคนล็อกซ้ายอยู่และคิสิวะค้ำด้านหลังมาเจ็บหนักครับแบบนี้แอมยูมาไม่น่าจะรอดเลยครับและสุดท้ายเป็นชาร์เปอร์ครับท่านผู้ชมสิบ kill และเปิดแชมป์แรกเกมนี้วันนี้ไปแล้ว